ย้อนฟังเหตุผลจากปาก เบลล่า เคยตอบตรงๆทำไมไม่ฟอลไอจีมากกี้ ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวระหว่าง มากกี้ ราศี และเบลล่า รานี ที่แม้ว่ามากกี้ออกมาเคลียร์ว่าไม่ใช่เบลล่าที่ตนพูดถึงในรายการใหม่ ดาวิกา หลังจากนั้นเบลล่าก็โดนขุดคลิปเก่าๆมากมายซ้ำโดนดราม่าขยี้อีกครั้งในประเด็นแย่งซีนเพื่อน ตอนนี้ก็มีอีกคลิปที่ถูกขุดขึ้นมา คือเรื่องที่เบลล่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วประเด็น แจ้งข้อสงสัยสนิทมากกี้กัน แต่ทำไมไม่ follow ไอ จี โดยเธอเผยว่าจริงๆเราก็รู้จักกัน ทำงานด้วยกัน หมายถึงเจอในช่องค่อนข้างบ่อย ทักทายกันปกติเลย ถามว่าลงรูปแท็กหากันแต่ทำไมไม่ follow ไอ จี เบลว่าความจริงแล้วการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ มันก็มีหลายรูปแบบเนอะ การที่จะลงรูปหรือการที่จะ follow ไม่ได้เป็นตัววัดทุกอย่าง เบลว่ามองที่การกระทำเวลาที่เจอกันดีกว่า และเวลาที่เจอกันเราก็คุยกันดี ทักทายกอดกันปกติเลย ความสัมพันธ์เบลกับกี้ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ